เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินช่วงนี้รายได้ไหลเวียนสะพัดคุณจะสามารถหาเงินได้จำนวนมากจากงานหลักและงานเสริมเรื่องของการงานการงานจัดเต็มอยู่ในเกณฑ์ดีขั้นสุดผลงานเข้าตาผู้ใหญ่จึงทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักช่วงนี้ให้ความสนใจกับงานมากเกินไปจนหลงลืมเรื่องของความรักไปเสียสนิทส่วนคนโสดมีคนเข้ามาคุยแต่ใจของคุณยังว่างเปล่าสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการเงินและโชคลาภตามที่คาดหวังเอาไว้เรื่องของการงานหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมานานคุณก็จะได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จอย่างแท้จริงการงานของคุณจะก้าวหน้าตามที่คุณหวังไว้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักบางทีก็เบื่อเพราะมีคู่แต่ก็เหมือนว่าเป็นเพื่อนกันมากกว่าคู่รักคนโสดช่วงนี้ชีวิตของคุณวุ่นวายมากจึงไม่ได้คิดเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินการเงินช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการโกยเงินโกยทองเพราะคุณจะมีรายได้มาจากหลายช่องทางเรื่องของการงานการงานมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะได้งานใหม่หรือขยับขยายในตำแหน่งที่สูงขึ้นซึ่งอาจจะเหนื่อยมากแต่ผลลัพธ์ที่ได้ดีต่อใจอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาเพราะคำพูดส่วนคนโสดมีการคุยกับใครบางคนแต่ยังไม่เปิดเผยสถานะในตอนนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินการเงินของคุณหากเริ่มเก็บออมในตอนนี้ก็จะมีผลในระยะยาวอาจจะเป็นเศรษฐีในวันข้างหน้าเรื่องของการงานการงานของคุณสมหวังดังใจปรารถนาแม้ว่าในช่วงนี้คุณจะเหนื่อยมากแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักหลังจากที่ปรับความเข้าใจกันอย่างจริงจังทุกอย่างก็ชัดเจนและดีขึ้นส่วนคนโสดมีโอกาสได้พูดคุยกับใครบางคนที่อยู่ห่างไกลและอาจจะพบรักระหว่างการเดินทางก็ว่าได้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินการเงินของคุณดวงดีมากตอนนี้แต่ต้องระวังเรื่องของกระเป๋ารั่วบ้างในบางครั้งเรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณโดดเด่นด้วยฝีมือของตัวคุณเองมีโอกาสได้รับข่าวดีจากการทำงานกับคนหมู่มากอีกด้วยความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักคอยส่งเสริมซึ่งกันและกันในทุกๆเรื่องเสริมฐานะเพื่ออนาคตอีกด้วยส่วนคนโสดมีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครบางคนในระดับเริ่มต้นในช่วงนี้คนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินคุณมีรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทางแต่รายจ่ายของคุณก็จ่ายมากไปเช่นเดียวกันเรื่องของการงานการงานของคุณจะก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีและจะประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังเอาไว้แม้จะเหนื่อยหน่อยแต่ขอให้คุณอดทนไว้ เรื่องของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเริ่มมีความรู้สึกห่างเหินกันบ้างในบางครั้ง ส่วนคนโสดตอนนี้รักใครก็ต้องใจเย็นๆ เพราะมีโอกาสเสี่ยงกับการโดนหลอกสูงมากสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงินกอดกระเป๋าเอาไว้ดีๆ เพราะมีเกณฑ์มีรายจ่ายแบบกระทันหัน เรื่องของการงาน การงานของคุณจะเหนื่อยน้อยลง อุปสรรคปัญหาก็ลดลงด้วย ความเจริญก้าวหน้าเป็นไปอย่างดี อาจจะต้องระวังเรื่องความเครียดสะสมที่ทำให้สุขภาพของคุณพังเอา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์รักดีมาก คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอ ส่วนคนโสดแต่งตัวสวยหล่อ เตรียมตัวต้อนรับความรักที่กำลังจะเข้ามาเยือนอีกไม่นานเกินรอ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ